สวัสดีครับชาว SJJ ทุกคน มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมครับ อยากดูซีรีส์เรื่องใหม่ที่เพื่อนเมาส์กันไฟแลบ แต่โอ้ย สองร้อย ตอน สิบ ซีซั่นจะไปเอาเวลาที่ไหนมาดู หรืออยากอ่านนิยายเล่มหนาเป็นหมอน แต่พอหยิบขึ้นมาเท่านั้นแหละ หลับคาเล่ม วันนี้ SJJ มีทางออกให้คุณครับ ช่องนี้คือช่องสำหรับวัยรุ่นใจร้อน วัยรุ่นที่ไม่มีเวลา วัยรุ่นที่อยากรู้เรื่องให้จบๆไป แค่ ห้า นาทีเท่านั้น คุณจะรู้เรื่อง นิยาย ซีรีส์ อนิเมะแบบฉับไว เข้าใจง่าย แถมมีมุกตลกแทรกตลอด ไม่ต้องเสียเวลาไปหลายวัน แค่คลิกเดียว คุณก็จะคุยกับเพื่อนรู้เรื่อง เอาละวันนี้ SJJ จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องที่หลายคนถามหากันมานาน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเราจะพุ่งเข้าสู่โลกแห่งเรื่องราวสุดมัน ไปเลย SJJ จัดให้ เรื่องที่เราจะมาสรุปวันนี้ เริ่มต้นที่ตัวเอกของเราเลยครับ ลูคัสเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่ชีวิตโคตรจะซ้ำซากจำเจ เหมือนกับชีวิตเราทุกคนในวันจันทร์ แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้รับจดหมายลึกลับที่ไม่มีที่มาที่ไป ในจดหมายนั้นมีแค่คำสั้นๆ ภารกิจของนายเริ่มต้นแล้ว โอ้โห นึกว่าอ่านนิยายแจ่มใส แต่ที่พีคกว่านั้นคือจดหมายมันหายไปต่อหน้าต่อตา ลูคัสตันไปสามวิทำหน้างงๆ เหมือนตอนอาจารย์สั่งงานกลุ่ม แล้วไม่มีใครอยากทำ แต่แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มา เธอสวยมาก สวยจนลูคัสใจเต้นตึกตัก แต่ที่พีคคือเธอประกาศตัวว่าเป็นผู้พิทักษ์เวลา โว้อะไรเนี่ย นี่มันหนังไซไฟหรือเปล่า ลูคัสโดนลากเข้าสู่ภารกิจแบบงงๆ ภารกิจที่ว่าคือการกู้คืน นาฬิกาแห่งโชคชะตา ที่กระจัดกระจายไปทั่วทุกมิติเวลา นาฬิกาแห่งโชคชะตาเนี้ย ถ้ามันทำงานไม่สมบูรณ์ เวลาจะบิดเบี้ยว อดีตจะเปลี่ยน อนาคตจะหายไป โลกเราก็อาจจะหายไปในพริบตา แล้วรู้ไหมครับว่าใครคือคนที่ทำให้นาฬิกาพัง คือตัวร้ายสุดโหดที่ชื่ออิคารัส อิคารัสเนี่ยคืออดีตผู้พิทักษ์เวลาที่หันหลังให้ภารกิจ และต้องการจะย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตของตัวเอง ซึ่งการกระทำของเขามันจะส่งผลกระทบต่อทุกมิติเวลา โคตรเห็นแก่ตัว เหมือนเวลาเราจะเลือกกินชาบู แล้วเพื่อนบอกให้ไปกินหมูกระทะ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เข้าท่า แล้วลูคัสก็ต้องออกเดินทางไปกับผู้พิทักษ์สาวสวย ภารกิจแรกคือไปตามหาเศษชิ้นส่วนนาฬิกาที่หายไปในยุคกลาง โอ้โห มันแน่ พอไปถึงยุคกลางไทนั้นแหละ โห โคตรดิบ โคตรเถื่อน ลูคัสที่เคยชินกับการใช้สมาร์ทโฟน ก็ถึงกับไปไม่เป็น ต้องมาวิ่งหนีอัศวิน วิ่งหนีมังกร วิ่งหนีชาวบ้าน เขาใช้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ที่เคยเรียนมาตอนมัธยม แบบมั่วๆ จนเกือบจะโดนจับไปเผาในฐานะพ่อมด คือแบบลูคัสไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรเลยนะครับ มีแค่ความกวนโอ๊ยกับสมองอันน้อยนิดเท่านั้น แต่เขาก็ใช้ความฉลาดแกมโกง หลอกให้เหล่าอัศวินเข้าใจผิด จนสามารถเข้าไปในปราสาทได้สำเร็จ โคตรเก่ง เหมือนตอนที่เราต้องใช้ปากเปล่าทำรายงานหน้าห้อง แล้วแถไปเรื่อยๆ จนอาจารย์งง แล้วให้คะแนนผ่าน พีคคืออิคารัสรู้ความเคลื่อนไหวของเราหมดเลย อิคารัสมาดักรอแล้ว อิคารัสโผล่มา โคตรน่ากลัว มีพลังที่เหนือมนุษย์ สามารถบิดเบี้ยวเวลาได้ตามใจชอบ ลูคัสกับผู้พิทักษ์สาวสวยต้องหนีตายกันแบบสุดชีวิต ลูคัสแทบจะกรีดเขาไม่มีทางสู้ได้เลย อิคารัสหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง บอกว่าแกจะทำอะไรได้ ในเมื่อแกเป็นแค่คนธรรมดา ลูคัสทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ แต่ผู้พิทักษ์สาวก็ปกป้องเขาไว้ เธอบอกให้ลูคัสหนีไป เธอจะถ่วงเวลาไว้ให้ ลูคัสวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ก็โดนอิคารัสตามมาทัน อิคารัสยกดาบเตรียมจะฟัน สถานการณ์มันโคตรจะสิ้นหวัง เหมือนเวลาที่เราเหลือเงินติดตัวแค่ ยี่สิบ บาท แล้วต้องกินข้าวทั้งวัน ในช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังจะจบสิ้น ลูคัสก็คิดอะไรบางอย่างออก จังหวะที่อิคารัสกำลังจะฟัน ลูคัสก็หยิบเกือกม้าเก่าๆ ที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมา โยนใส่หน้าอิคารัส แล้วใช้เศษหินอีกก้อนกระทบกันจนเกิดประกายไฟ โอ้ย อะไรเนี่ย พลังนั้นมาจากไหน อิคารัสตาบอดชั่วคราว ลูคัสก็อาศัยจังหวะนั้นวิ่งไปหาผู้พิทักษ์สาว แล้วดึงมือเธอหนีไป คือลูคัสใช้สมองล้วนๆ ไม่ได้ใช้กำลังเลย โคตรฉลาด เหมือนตอนที่เราแกล้งป่วยแล้วครูเชื่อ เป็นความรู้สึกที่ชนะ พวกเขาหนีไปได้หวุดหวิด แต่ชิ้นส่วนนาฬิกาก็ยังไม่ได้ หลังจากหนีตายกันมาได้ ทั้งคู่ก็นั่งพักในป่า บรรยากาศเงียบสงบ มีแค่เสียงใบไม้ไหว ผู้พิทักษ์สาวก็ทำแผลให้ลูคัส ลูคัสรู้สึกว่าเธอไม่ใช่แค่ผู้พิทักษ์ แต่เธอคือเพื่อน เธอเล่าให้ลูคัสฟังว่าทำไมอิคารัสถึงเป็นแบบนี้ เพราะเขาเคยสูญเสียคนรักไปในอดีต แล้วอยากจะย้อนเวลาไปช่วยเธอ ฟังแล้วก็เศร้าเนาะ อิคารัสไม่ใช่ตัวร้ายที่เลวโดยสันดาน แต่เขาแค่เป็นคนที่มีบาดแผล ลูคัสก็รู้สึกสงสารอิคารัส แต่ภารกิจก็คือภารกิจ พวกเขาต้องทำมันให้สำเร็จ และในฉากนี้เอง พวกเขาก็เจอเบาะแสของชิ้นส่วนนาฬิกา ซึ่งมันซ่อนอยู่ในถ้ำที่เต็มไปด้วยกับดัก โอ้โห ไปกันต่อเลย เข้าถ้ำมาเท่านั้นแหละ โคตรหลอน มีกับดักเต็มไปหมด เหมือนดูหนังอินเดียนาโจนส์ มีทั้งกับดักเลเซอร์ กับดักหินถล่ม และอีกสารพัดกับดัก ลูคัสใช้ความรู้เรื่องฟิสิกส์มั่วๆ ที่เรียนมาตอนมัธยม เช่นเรื่องแรงโน้มถ่วง เรื่องการสะท้อนของแสง เพื่อหลบกับดัก โคตรเก่ง ผู้พิทักษ์สาวก็งง แกไปเอาความรู้พวกนี้มาจากไหนวะ ลูคัสก็บอกว่า เคยดูหนังมาเยอะ ฮ่าฮ่าฮ่าปูก โคตรกวน พวกเขาเดินไปเรื่อยๆ จนถึงห้องลับ เจอเข้ากับสัตว์ประหลาดที่เฝ้าชิ้นส่วนนาฬิกาอยู่ แต่ที่พีคคือสัตว์ประหลาดตัวนั้นไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่เป็นโปรแกรมรักษาความปลอดภัย โคตรล้ำ เหมือนเวลาเราเปิดคอมแล้วเจอไวรัสที่ลบไม่ได้ ลูคัสไม่รอช้า เขาใช้ความรู้ด้านโปรแกรมมิ่งที่เขาพอจะรู้ ลองแฮ็กโปรแกรมนั้น ในที่สุดเขาก็แฮ็กสำเร็จ แล้วก็เข้าไปเอาชิ้นส่วนนาฬิกามาได้ สำเร็จแล้วโว้ย เย่ แล้วพวกเขาก็รีบกลับไปที่จุดเริ่มต้น เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปยังยุคถัดไป แต่ในระหว่างทางกลับอิคารัสก็มาดักรอ เขากลับมาพร้อมกับพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ครั้งนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งคู่จะหนีไม่รอด อิคารัสทำหน้าโหดมาก บอกว่าครั้งนี้ไม่มีใครมาช่วยแกได้ แล้วยกมือขึ้นเตรียมที่จะใช้พลังทำลายล้างทุกอย่าง สถานการณ์มันโคตรจะบีบคั้น เหมือนเวลาที่เราเปิดเทอมวันแรก แล้วยังไม่ได้ทำรายงาน แต่แล้วในเสี้ยววินาทีสุดท้าย แสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้น ประตูมิติเวลาเปิดออกด้านหลังลูคัส แล้วมีผู้พิทักษ์เวลารุ่นเก่าโผล่ออกมา โคตรเท่ มาพร้อมกับโล่พลังงานที่สะท้อนพลังของอิคารัสกลับไป อิคารัส stun ไปสิบวิ อาปากค้าง เป็นไปไม่ได้ เขาคำรามออกมา ผู้พิทักษ์รุ่นเก่าก็ยิ้ม แล้วบอกว่าพวกฉันเฝ้ามองพวกแกมาตลอด โอ้โห เหมือนทีมงานผู้สร้างมาช่วยตัวละครในวินาทีสุดท้าย วินาทีแห่งการช่วยเหลือ แล้วพวกเขาก็พาอิคารัสกลับไปเอ็ดฉากการต่อสู้ ลูคัสและผู้พิทักษ์สาวก็มองหน้ากัน แล้วรู้ว่าภารกิจยังไม่จบ พวกเขาต้องตามหาชิ้นส่วนที่เหลือ และนี่ก็คือบทสรุปของเรื่องแต่ว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ SJJ จะนำมาสรุปให้คุณฟัง ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ SJJ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้เรื่อง และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ